วันสงกรานต์คือวันหยุดครอบครัวและวันหยุดของประจำปีของใครๆ หลายๆ คนที่จะไปสนุกสนานกันอย่างสุดเหวี่ยง ที่เมืองลายค่า เมืองเล็กๆ ประจำภาคกลางของรัฐฉานประเทศพม่าก็เช่นกันครับ ซึ่งน้องคนนี้มาหารายได้ในช่วงปิดเทอม เพื่อที่จะไปส่งเสริมตัวเองเรียนต่อในช่วงที่เปิดเทอมนะครับ ส่วนหนุ่มน้อยสาวน้อยพวกนี้ก็กำลังออกมาหาความสุขใส่ตัวเอง ถึงแม้ว่าอากาศจะร้อนมากแค่ไหน แต่พวกเขาก็เล่นน้ำกันอย่างสุดเหวี่ยงนะครับ และนี่คือแม่น้ำเตียง แม่น้ำเต็งนะครับ แม่น้ำสายหลักที่หล่อเลี้ยงชีวิตของคนลายค่าทั้งเมืองนะครับ หนุ่มสาวคนไทยใหญ่ประจำเมืองนี้จะออกมาใช้ชีวิตมาเล่นน้ำที่แม่น้ำเตียงแห่งนี้อย่าง ไม่ว่าจะเป็นหนุ่มสาวไตเวียงหรือว่าไตนอกก็ล้วนแล้วแต่มาเล่นน้ำตรงนี้ เพราะว่ามีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ไม่ว่าจะเป็นการเล่นน้ำ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ทุกสิ่งทุกอย่างที่อาจจะปลดปล่อยความทุกข์ได้ชั่วคราว แล้วก็มาสุดเหวี่ยงกันกับตรงนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้จะเป็นที่หลักที่หนุ่มสาวเล่นน้ำกัน แล้วก็มีผับมีบาร์ ตรงนี้ผับกลางวันนะครับ ซึ่งจะเสียค่าเข้าด้วยนะครับ ค่าเข้าก็หมื่นประมาณสัก เทียบเป็นเงินไทยก็ประมาณสัก 100 นี่นะครับ จะเห็นหนุ่มสาวตัวเล็กอายุยังน้อยกันอยู่มาเล่นน้ำกันตรงนี้นะครับ ทุกๆ ปีนะครับ ซึ่งปีที่แล้วก็มีจัดกันแบบนี้นะครับ ปีนี้ก็มีจัดกันแบบนี้นะครับ หนุ่มสาว วันนี้เป็นวันที่ 2 ของการเล่นน้ำ ก็เลยแบบคนยังห่างๆ อยู่นะครับ แต่ก็ถือว่าเยอะอยู่พอสมควรนะครับ หนุ่มสาวออกมาโชว์แฟชั่นกัน มาเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนานแบบไม่มีความทุกข์กายทุกข์ใจอะไรเลยนะครับ ถ้าเราเห็นพวกนี้จะเห็นว่าบางคู่ก็มาจีบกัน บางคู่ก็นัดกันมา แล้วก็มาออกเดทกันตรงนี้ก็มีนะครับ ทางฝั่งนู้นก็ยังมีอีกที่หนึ่งที่เราจะได้แบบนั่งกินกันอย่างสบายๆ นะครับ พอร้อนๆ ก็กระโดดลงมาเล่นน้ำในนี้ หรือว่าถ้าเราอยากจะกินแบบเอาเท้าจุ่มน้ำแบบนี้ก็มีนะครับ เมืองลายค่าถือว่าเป็นเมืองที่ฮิตมากๆ ในช่วงสงกรานต์สำหรับหนุ่มสาวต่างเมืองที่จะมาเที่ยวกัน เพราะว่ามีที่เล่นน้ำ แล้วก็รู้สึกว่าจะมีคนที่แบบหนุ่มสาวหน้าตาดีกันเยอะแยะนะครับ ในเมืองก็เล่นสาดกันตามน้ำ แต่พวกเราไม่ได้ถ่ายทำไว้นะครับ เรามาถ่ายทำตรงนี้ เพราะว่าก็ และห่างไปจากที่เล่นน้ำตรงนี้ไม่ถึง 4 กิโลนะครับ ก็มีการสู้รบกันอย่างดุเดือดนะครับ ระหว่างไทยใหญ่กับไทยใหญ่นะครับ ทำให้มีผู้อพยพหนีเข้ามาอย่างเยอะแยะนะครับ ไม่รู้ว่าหนุ่มสาวพวกนี้จะรู้เห็นถึงความทุกข์ยากของ อันนี้คือส่วนหนึ่ง อันนี้คือคนที่หนีสงครามเข้ามานะครับ อันนี้คืออยู่ห่างจากการเล่นน้ำไม่ถึง 4 กิโลนะครับ นี่คือเด็กน้อยที่ต้องพลัดพรากจากบ้านเรือนที่ต้องมาอพยพมาอยู่ตามวัดนะครับ หน้าตาน่าสงสาร แล้วก็รู้สึกว่า อนาคตยังไกล แต่ถ้ามาเจอสงครามแบบนี้ก็ไม่รู้จะเอายังไงนะครับ จะเห็นว่าหนุ่มสาวตั้งเยอะตั้งแยะนะครับ อีกพวกนี้ไม่มีโอกาสได้เล่นน้ำ ได้มีโอกาสได้แค่มองนะครับ เหมือนเมืองลายค่าด้วยกันนั้นเหมือนกับว่ามีสองโลกนะครับ โลกหนึ่งก็คือหนุ่มสาวออกมาเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนาน อีกโลกหนึ่งก็คือมีผู้หนีภัยสงครามมาหลบอยู่ตามวัดตามวาที่พวกเขาไม่รู้ว่าจะได้กลับบ้านเมื่อไหร่นะครับ อันนี้คือความยากลำบากหรือว่าความแปลกใหม่ของพี่น้องคนไทยใหญ่ที่เมืองลายค่านะครับ ก็คือแบบนี้นะครับ
ပၢင်တိုၵ်းၼႆႉ မီးၽွၼ်းၸႃႉၸိူင်ႉႁိုဝ်တေႃႇႁဝ်းၶႃႈ။
ဢေႃႈ ပၢင်တိုၵ်းၼႆႉတႄႉ မီးၽွၼ်းၸႃႉၸိူင်ႉႁိုဝ်ၼႆ မိူၼ်ၼင်ႇ သိုၵ်းၶူဝ်းလၢႆးႁဝ်းၶႃႈၼေႃႈ။
ဢေႃႈၶႃႈ။
ဢေႃႈ ၶဝ်မႃးၼႂ်းဝၢၼ်ႈႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈ မႃးလၢတ်ႈႁဝ်းၶႃႈဝႃႈ ယၢၼ်ၶူဝ်းဢွၵ်ႇၵႂႃႇလႄႈ ႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈ ဢမ်ႇတၼ်းလႆႈႁူႉလွင်ႈသင်ၶႃႈၼႆ။
ဢေႃႈၶႃႈ။
ဢေႃႈ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈဝႃႈၼၼ် ၵူၼ်းဝၢၼ်ႈႁဝ်းၵေႃႈ လႆႈတူၵ်းၸႂ်လႄႈ ၵူဝ်ၼၼ်ႉၶႃႈၼႆ။
ဢေႃႈၶႃႈ။
ဢေႃႈ ၸၢင်ႈမိူဝ်းႁိူၼ်းၵေႃႈၼႆႉ ဢွၼ်ၵၼ်ၵူဝ်ၵေႃႈ ပၢႆႈၶႃႈၼႆ။
ဢေႃႈၶႃႈ။ ဢေႃႈ တေႃႈလဵဝ်ၼႆႉ ပၢႆႈမႃးယူႇတီႈဝတ်ႉၼႆႉ လၢႆဝၼ်းယဝ်ႉၶႃႈ။
မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ မႃးလႆႈ 3 ဝၼ်းယဝ်ႉၶႃႈ။
ဢေႃႈ 3 ဝၼ်းယဝ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈ ယင်းဢမ်ႇႁူႉဝႃႈ မိူဝ်ႈလႂ်မၼ်းတေယဝ်ႉႁဵတ်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ။
ဢေႃႈ ၼႆႉတႄႉ ၶဝ်တိုၵ်ႉလၢတ်ႈဝႃႈ ယႃႇႁိပ်းမႃးၼႆၶႃႈဝႃႈ။
ဢေႃႈ
ပႆႇၸၢင်ႈမႃး ပၢင်တိုၵ်းၼႆႉ ၵူဝ်မၼ်းပႆႇယဝ်ႉၼႆၶႃႈ။
ဢေႃႈၶႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉ မိူၼ်ၸိူင်ႉဝႃႈ ႁဝ်းႁၼ်သၢင်းၵျၢၼ်ႇၸိူင်ႉၼႆ ႁဝ်းၵေႃႈ တွင်ႈႁဝ်းၶႂ်ႈလႄႇၶႃႈ ၼႂ်းၸႂ်ႁဝ်း ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈဝႃႈ ယင်းမီးတီႈႁိူၼ်းႁဝ်းၵေႃႈ ယင်းမီးတီႈႁဝ်းလူဝ်ႇလႆႈမႆႈၸႂ်ၼၼ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ တွင်ႈႁဝ်းၶႃႈၶႂ်ႈလႄႇဢိတ်းၶႃႈ ၼႂ်းၸႂ်ႁဝ်း။
ၶႂ်ႈလႄႇဢေႃႈ။
ၶႂ်ႈလႄႇၵွၼ်ႇၶႃႈၼေႃႈ။
ဢေႃႈ ၶႂ်ႈလႄႇၶႃႈ။
ဢေႃႈ ၶႂ်ႈလႄႇၵေႃႈၼႃႇဝႃႈၵေႃႈ ဢမ်ႇၸၢင်ႈႁႄႉၵႂႃႇလႄႇႁဵတ်းၼၼ်ၶႃႈလႄႈၼေႃႈ။
ဢေႃႈ ၸႂ်ႈၶႃႈ။
ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈဝႃႈ ၸႂ်ၼိုင်ႈၵေႃႈ ယင်းၼွင်ႇတႃႉတီႈႁိူၼ်းယူႇ ႁဵတ်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ။
ဢေႃႈ ႁဵတ်းၼႆၶႃႈ။
ဢေႃႈၶႃႈၼေႃႈ။ သင်ပဵၼ်လႆႈတႄႉ ႁဝ်းဝႃႈတႄႉ ပၢင်တိုၵ်းၼႆႉ တွင်ႈၶႂ်ႈႁႂ်ႈမီးၶႃႈ ပီႈဢၢႆႈၶႃႈ။
ၶႂ်ႈမီးၶႃႈ။
ဢေႃႈ မၼ်းပေႃးမီးဢွင်ႇမႃးတုမ်ႉတိူဝ်ႉႁဝ်းႁဵတ်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ။
ဢေႃႈ မႃးတုမ်ႉတိူဝ်ႉၵူၼ်းဝၢၼ်ႈႁဝ်းၶႃႈ။
ဢေႃႈ မႃးတုမ်ႉတိူဝ်ႉၵူၼ်းဝၢၼ်ႈႁဝ်း။ ဢေႃႈ ၸူမ်းဢေႃႈၶႃႈ ပီႈဢၢႆႈၶႃႈ။
คนเหล่านี้ยังไม่รู้ว่าจะได้กลับบ้านเมื่อไหร่ แล้วก็ยังบางคนยังต้องพลัดพรากจากพ่อแม่หรือว่าญาติที่เป็นที่รักนะครับ ก็บางคนก็ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพรุ่งนี้จะมีข้าวกินหรือเปล่า จะมีคนมาช่วยเหลือหรือเปล่า เพราะว่าอยู่ตรงนี้ก็รอแต่ความช่วยเหลือจากพี่น้องที่ไปเล่นน้ำสนุกสนานกันนะครับ ไม่รู้ว่าคนเหล่านั้นจะรับรู้หรือเปล่า หรือว่ารับรู้อยู่ แต่แสร้งทำเป็นไม่ได้ยินนะครับ เพราะว่าพี่น้องไทยใหญ่ที่เมืองลายค่าอาจจะมีความทุกข์อยู่ในใจ ต้องการที่จะระบายในช่วงสงคราม ในช่วงสงกรานต์ก็ไม่รู้นะครับ อันนี้ก็เป็นความแปลกใหม่จริงๆ นะครับ ถ้าดูเหล่านี้แล้วเป็นผมนี่ผมไม่มีความสนุกสนานในการเล่นน้ำแล้วนะครับ ก็อันนี้ก็แปลกใหม่จริงๆ นะครับ ผมไปอยู่ไทยมา 20 กว่าปี ผมมาเห็นตรงนี้แล้วผมว่ามันเป็นสองโลกจริงๆ นะครับ ซึ่งถ้าถามว่าผู้ลี้ภัยพวกนี้จะได้กลับบ้านเมื่อไหร่นั้น คำตอบคงจะมีไม่ได้ แต่ถ้า ให้ผมบอกอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าผู้ลี้ภัยเหล่านี้ยิ่งนับวันจะยิ่งเพิ่มจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ นะครับ แบบนี้ใช่ไหมที่ชาวโลกตราหน้าว่าคนไทยใหญ่นั้นชอบแต่ความสนุกสนานจนลืมความเป็นจริงไป จนลืมโลกแห่งความเป็นจริงไปนะครับ ขอบคุณมากครับ